เพื่อนๆสามารถจ่ายค่าปรับแล้วกลับบ้านเลยได้ไหมหรือว่าตำรวจจะต้องพาตัวเพื่อนๆไปที่ไหนอีกฟิล์มก็ต้องขออธิบายขั้นตอนตามกฎหมายอย่างนี้เลยนะคะว่าเมื่อเพื่อนๆถูกจับข้อหาเมาแล้วขับนะคะเพื่อนๆจะไม่สามารถจ่ายค่าปรับแล้วกลับบ้านได้เลยคือต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าตำรวจจะไม่มีอำนาจในการเปรียบเทียบปรับเพื่อนๆนะคะแต่ตำรวจนะคะจะพาเพื่อนๆไปคุมขังไว้ที่สถานีตำรวจ สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาพบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟิล์มก็จะมาให้ความรู้ในประเด็นเรื่องเมาแล้วขับถูกจับต้องทำยังไงนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ฟิล์มก็ต้องขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Modern Law Channel ด้วยนะคะ จากประเด็นที่เกิดมาต้นคลิปนะคะ ที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาว่า ในกรณีที่เพื่อนๆเมาแล้วขับ แล้วปรากฏว่าต่อมาถูกตำรวจจับนะคะ เพื่อนๆจะสามารถทำยังไงได้บ้าง ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนว่าปริมาณแอลกอฮอล์เท่าไหร่ที่จะถือว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ซึ่งจะแบ่งได้ออกเป็น 2 กรณีนะคะ กรณีแรกนะคะ เป็นบุคคลกลุ่มที่ 1. อายุน้อยกว่า 20 ปีค่ะ 2. มีใบขับขี่ชั่วคราวแบบ 2 ปีนะคะ 3. ไม่มีใบขับขี่ค่ะ 4. อยู่ระหว่างการถูกพักใบขับขี่ หรือถูกเพิกถอนใบขับขี่นะคะ 5. มีใบขับขี่รถประเภทอื่น หรือไม่สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ คนกลุ่มเมื่อกี้นะคะ ที่ฟิล์มบอกไปนะคะ ถ้ามีการวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วเกิน 20 มิลลิกรัมนะคะ จะถูกดำเนินคดีค่ะ กรณีที่ 2 นะคะสำหรับกลุ่มบุคคลที่เป็นผู้ขับขี่รถทั่วไปเลยนะคะ ถ้ามีการวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วเกิน 50 มิลลิกรัม จะถูกดำเนินคดีค่ะ เมื่อเพื่อนๆรู้แล้วนะคะว่ากฎหมายกำหนดปริมาณแอลกอฮอล์ไว้ที่เท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ก็จะถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศ 2522 นะคะเมื่อเพื่อนๆมีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ ขั้นตอนต่อไปตำรวจจะทำยังไงกับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถจ่ายค่าปรับแล้วกลับบ้านเลยได้ไหม หรือว่าตำรวจจะต้องพาตัวเพื่อนๆไปที่ไหนอีก ฟิล์มก็ต้องขออธิบายขั้นตอนตามกฎหมายอย่างนี้เลยนะคะว่า เมื่อเพื่อนๆถูกจับข้อหาเมาแล้วขับนะคะ เพื่อนๆจะไม่สามารถจ่ายค่าปรับแล้วกลับบ้านได้เลย คือต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าตำรวจจะไม่มีอำนาจในการเปรียบเทียบปรับเพื่อนๆนะคะ แต่ตำรวจนะคะจะพาเพื่อนๆไปคุมขังไว้ที่สถานีตำรวจ แล้วในกรณีที่เพื่อนๆไม่อยากถูกขังเนี่ยคือต้องทำยังไง ก็สามารถให้ญาติมาทำเรื่องประกันตัวออกไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ยังจะต้องถูกดำเนินคดีอยู่นะคะ ซึ่งในวันรุ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะถูกส่งตัวไปที่สำนักงานอัยการ และทางสำนักงานอัยการนะคะ ก็จะส่งตัวเพื่อนๆพร้อมกับคำฟ้องไปยังศาล ซึ่งในวันนั้นนะคะศาลก็จะมีคำพิพากษาในวันนั้นเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าอัตราโทษของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและพฤติกรรมที่ผ่านมานะคะ ว่าเคยมีประวัติในการกระทำความผิดหรือไม่ค่ะ และแน่นอนว่าถ้าหากว่าเป็นการกระทำความผิดครั้งที่ 2 หรือครั้งที่ 3 นะคะ อัตราโทษต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นกรณีของการกระทำความผิดในครั้งแรกนะคะศาลอาจจะใช้ดุลพินิจในการลงโทษปรับ หรือถูกพักใช้ใบอนุญาตในการขับขี่ไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะคะ หรือบางกรณีนะคะ อาจถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ค่ะ ดังนั้นนะคะฟิล์มขอฝากเพื่อนๆไว้อย่างนี้นะคะ ว่าถ้าเพื่อนๆมีการสังสรรค์และมีความจำเป็นที่จะต้องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เป็นไปได้ฟิล์มไม่อยากให้เพื่อนๆขับรถนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดความอันตรายทั้งกับตัวเองและก็กับสังคมนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากถูกจับหรือถูกปรับ แนะนำว่าไม่ควรขับรถในขณะที่มีอาการมึนเมานะคะ เมื่อเพื่อนๆได้รับความรู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Modern Law Channel ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่าง หรือโทรได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ จะมีน้องแอดมินคอยให้คำปรึกษาเบื้องต้นอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าต้องการปรึกษากับทนายความ จะมีค่าใช้จ่ายสามารถสอบถามค่าใช้จ่ายกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ ท้ายนี้ฟิล์มก็ต้องขอฝากเพจ Facebook Modern Law Modern Law Academy และ Modern Law Podcast ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฟิล์มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ